สวัสดีครับอาจารย์บุรินทร์ บรรทวงศ์สาขาวิชาการตลาดดิจิทัลครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องการกำหนดราคาในหัวข้อ การกำหนดราคาสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ในบทนี้เราก็จะมีทั้งหมด 8 หัวข้อนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหัวข้อที่ 5 ครับ การกำหนด ราคาสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ นะครับ การกำหนดราคา นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่เวลาเราจะ นำสินค้าเข้าสู่ตลาดเป็นครั้งแรกนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องกำหนดราคา ที่เหมาะสมให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายครับ มันสำคัญอย่างไรครับ เพราะการกำหนดราคาเป็นครั้งแรกเนี่ย มันจะ เป็นตัวบอกว่า ลูกค้าจะรับรู้และมีทัศนคติอย่างไร กับสินค้าของเรากับผลิตภัณฑ์ของเรา นะครับ ถ้าเปิดตัวแล้วปัง สินค้าก็จะติดตลาด และลูกค้าก็จะมีโอกาสยอมรับผลิตภัณฑ์ของเรา ได้ง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเปิดตัวมาแล้วราคาไม่เหมาะสม ลูกค้าก็จะเกิดทัศนคติในด้านลบ และจะไม่มาซื้อสินค้าของเรานะครับทำให้สินค้าของเราแจ้งเกิดในตลาดไม่ได้ นะครับคราวนี้ครับมาดูครับว่าการกำหนดราคา สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยเรามีอยู่ 3 วิธีการด้วยกันครับ 1. เราเรียกว่าเป็นการกำหนดราคาแบบสูงกว่าตลาดหรือ Market Skimming Price แบบที่ 2 วิธีที่ 2 เราเรียกว่าเป็นการกำหนดราคาแบบเจาะตลาดหรือ Market Penetration Price หรือแบบที่ 3 เราอาจจะ กำหนดราคาที่คำนึงถึงการรับรู้คุณค่าของลูกค้าหรือ Perceived Value Pricing มาดู วิธีการกำหนดราคาผลิตภัณฑ์ใหม่แบบแรกครับ เราเรียกว่าเป็นการกำหนดราคาแบบสูงกว่าตลาดหรือ Market Skimming Price การกำหนดราคาแบบสูงกว่าตลาดนะครับ เราจะกำหนดราคาโดยดูคู่แข่งก่อน นะครับว่าคู่แข่งขายกันราคาประมาณไหน แต่เราครับ ต้องการที่จะนะครับให้ลูกค้ารับรู้ว่าสินค้าเราเนี่ยมีคุณภาพเหนือกว่ามีนวัตกรรมที่ดีกว่ามีความแตกต่างเป็นอย่างมาก สามารถตอบสนองความต้องการให้ประโยชน์สูงสุดให้กับลูกค้าได้ นะครับ เราก็กำหนดราคา ให้สูงกว่าคู่แข่งทุกรายในตลาดผมยกตัวอย่างเช่น การเปิดตัว iPhone โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง iPhone เนี่ยนะครับ เชื่อปะครับ เปิดตัวมาทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ความจุ1เทราไบต์นะครับ 64,900 ซึ่งแพงที่สุดในตลาดนะครับ ถามว่าใครล่ะ ที่จะยอมจ่าย 64,900 จ่ายราคาแพงที่สุดในตลาดเพื่อได้สินค้านั้นมา 1 ลูกค้ามีความจงรักภักดี นะครับ 2 ลูกค้ามีความภูมิใจครับ 3 สินค้ามีนวัตกรรมครับ นะ งั้นเวลาลูกค้าไปซื้อ นะครับ สินค้าประเภทนี้ลูกค้าจะรู้สึกว่า โอ้โห นะครับ อย่าไปคิดเรื่องต้นทุนการผลิตเลยครับ คิดว่าการที่ใช้ถือเป็นคนแรกเนี่ยครับ มันเป็นความสุดยอดของโทรศัพท์ นะครับมันเป็นความสุดยอดของ นวัตกรรมครับเป็นเจ้าของนวัตกรรมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เพราะฉะนั้น 64,900 หลายๆท่านบอกไม่แพง แต่ถ้าเกิดในทางกลับกันนะ iPhone เปิดตัวมา10,000 กว่าบาทนี้นะครับ เชื่อไหมครับว่าลูกค้าจะซื้อน้อยกว่านี้ครับ นะ10,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ มันไม่ได้สะท้อนภาพลักษณ์อะไรถูกไหมครับ มันสะท้อนเป็นฟังก์ชันมากกว่าครับ มาดูแบบที่2ครับ การกำหนดราคาแบบเจาะตลาดครับ Market Penetration Price กลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์การตั้งราคาต่ำครับ ตรงกันข้ามกับ Market Skimming Price เลยนะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ตั้งราคาต่ำเพื่อนะครับ ให้ลูกค้าทดลองใช้ ให้ลูกค้าได้กล้าที่จะ นะครับ ราคาถูกๆลองซื้อมาใช้ดู นะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่แบรนด์ใหม่ๆฮะ แบรนด์ใหม่ๆที่อยากจะเป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าได้ทดลองใช้ หรืออาจจะต้องการเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับผมยกตัวอย่าง Xiaomi เปิดตัวฟังก์ชันนะครับ พอๆ iPhone เลยครับ การใช้งานพอๆกันเลยนะครับ บางอย่างคุณสมบัติดีกว่ากล้องชัดกว่าอย่างเงี้ยเขาเคลมไว้นะครับ แต่ราคาถูกกว่า1ใน3มีของแถมเยอะแยะมากมายนะครับ วันเปิดตัว เฉพาะวันเปิดตัวนะครับ นะฮะอันนี้เราเรียกว่า market penetration price penetrate แปลว่าเจาะเข้าไป นะครับ เอาตัวเองแทรกเข้าไปอยู่ในตลาด เพื่ออยากได้ส่วนแบ่งทางการตลาด อันนี้ นะครับ แบบที่3ครับเราเรียกว่าการกำหนดราคาที่คำนึงถึงการรับรู้ของลูกค้า นั้นโจทย์ยากของการกำหนดราคา ประเภทนี้ก็คือว่า เราเปลี่ยนจากการดูคู่แข่ง มาดูที่ลูกค้าเป็นหลักครับ นะครับมาดูที่ customer centric ครับ ท่านก่อนจะเปิดตัวสินค้า ถ้าเราอยากจะกำหนดราคาแบบนี้นะครับเรา ก็ต้องทำวิจัยตลาดครับ ไปถามลูกค้าครับ ถ้าเกิดว่า มีสินค้าแบบนี้แบรนด์นี้ ลูกค้าพึงพอใจที่จะจ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ มันให้ประโยชน์กับลูกค้ามากน้อยแค่ไหนครับ และนำข้อมูลที่ได้จากลูกค้าถึงเอาลูกค้าไปศูนย์กลางนะครับ เอาข้อมูลจากลูกค้ามาวิเคราะห์มาประมวลและกำหนดเป็นราคาผลิตภัณฑ์ใหม่ เปิดตัวให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันถูกอกถูกใจครับ ผมยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ศรีจันทร์นะครับเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของไทยนะครับของต้นกำเนิดจากของไทยแท้ๆเลยครับ เขาขายอะไรครับ เขาขายคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เห็นไหมครับ มีครีมกันแดดตั้ง4แบบนะครับเวลาเขาสื่อสารกับลูกค้าเขาจะเอาประโยชน์เป็น ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เป็นตัวตั้ง ว่าลูกค้ากลุ่มไหน เหมาะกับสินค้าประเภทไหนได้ประโยชน์อะไรจากผลิตภัณฑ์ ได้คุณค่าอะไรจากผลิตภัณฑ์และ นะครับ นำมากำหนดราคาให้เหมาะกับ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายให้เหมาะกับคุณค่าที่ลูกค้าได้รับครับ นะครับแบรนด์ศรีจันทร์ที่เขาขายราคาเนี่ยครับหลอดหนึ่งก็ประมาณ100กว่าบาท ลูกค้าเข้าถึงได้แต่ถ้าเกิดมีคุณสมบัติมากหน่อยราคาก็จะเพิ่มไปตามนั้นนะครับ เวลาจะเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับจำไว้นะครับ เราเจอกันครั้งแรก เราต้องทำให้ลูกค้าประทับใจเพราะฉะนั้นการเปิดตัวสินค้าใหม่เป็นเรื่องสำคัญครับ การเปิดตัวสินค้าด้วยราคา Market Skimming Price นะครับ Market Penetration Price และ Perceived Value Pricing ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ